ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Resident Evil ภาคที่ 7 กันต่อนะครับ ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วนี่ เราโดน คุณแจ็คไล่เล่นงานเรานะครับ แบบว่าพังกำแพงออกมาได้อะตกใจเลยจริงๆ ตอนนั้นแบบคนบ้าเลยพังกำแพงทั้งอันได้นะครับ แข็งแรงจริงบ้านหลังนี้ก็นะไปกันต่อเลยทุกคนเปิด F ไปอ๋อประตูที่มันบอกว่ามันล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งอะเราเปิดมาแล้ว แล้วก็มี เสียงโทรศัพท์ ตรงไหนวะ เราเปิดแมปได้ไหมเนี่ย เสียงอะไรวะ โทรศัพท์ทุกคน รับดีไหมโซอี้หรือเปล่าอาจจะเป็นโซอี้ก็ได้
You did good, Ethan.
เธอจำได้นี่อีธานโซอี้ใช่ไหม
Zoe, right? What the fuck are you?
Shut up and listen if you want to stay alive.
หุบปาก แล้วฟังกูถ้า เกิดมึงอยากมี
You gotta get out of that house.
ชีวิตอยู่มึงต้อง ออกไปจากบ้านนี้
There might be a way out through the main hall.
All right.
น่าจะมีทางไปที่
Oh,
โถงหลัก
and that thing on your wrist is a codex.
ห้องโถงหลัก
Don't lose it. It's important.
อ๋อเราต้องดูอันนี้ด้วยนะครับว่ามันสำคัญมาก อย่าลืมมันล่ะมันสำคัญมาก
Hell of a girl.
อันนี้อะไรวะเนี่ย กล่องนะครับเอ๊ะ โอเค lockpick นะครับเอาไว้ทำอะไรวะ น่าจะไว้ไขตู้ได้ เปิดเสียงดังเสียงดังแล้วบักนั้นไปไหนแล้ววะบักแจ็คอะ ตู้ไหนนะที่มันบอกว่ามันเปิดได้ทุกคนไม่มันล็อกอะ แถวนี้หรือเปล่าวะ นี่เปล่า โอเค อันนี้มันดูพังๆนะครับเราต้องหาอะไรมาพัง นี่หรือเปล่า สวย ได้อะไรอ่ะ ได้ยาสวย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  อ้าว แล้วคุณป้าไปไหนแล้วเนี่ยคุณยายอ่ะ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ ห้องนี้มีอะไรให้เปิดปะเนี่ย ตรงนี้มีปริศนานะครับ เหรียญนี่น่าจะใช้ตรงนั้นไหมที่มันมีประตูอ่ะมันน่าจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกันเดี๋ยวลองไปดูก่อน มิโก้ฮาร์ดแวร์นะครับก็เป็นเครื่องมือเครื่องช่างต่างๆนะครับ นี่นะครับทุกคน ลองดูดิใช้เหรียญ อ้าวใช้ไม่ได้ ทำไมอ่ะ แล้วมีอะไรให้ใช้บ้างวะเนี่ย เราต้องหาทางไปที่ห้องโถงหลักใช่ไหม นี่ไง main hall แล้วมันใช้อะไรเปิดอ่ะ เราต้องสำรวจในบ้านก่อนทุกคน ใครอะไรวะ ฮะ คืออะไรอ่ะ
Hey, open up.
มึงคือใคร เฮ้ยคุณต้องช่วยผมนะ
Hey, you gotta help me.
Come on, back up.
ตำรวจเหรอเดี๋ยวก่อนใจเย็นตอน
Now,
นี้แหละ
sir, do you live here? I mean, is this
อยู่ที่นี่เหรอ
your property?
What?
นี่คือบ้านของคุณเหรอไม่ใช่บ้านผม
Me? No. No.
All right.
โอ เค
Now, we got several calls about some missing persons lately.
อ๋อได้รับแจ้ง
You don't understand.
ว่ามีคนหายไป
I gotta get out of here.
คุ
Now, calm down.
ณไม่เข้าใจเห รอ
You're not listening to me.
ช่วยผมหน่อย ไม่
There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
ฟังผม
<laughs> Well, all right.
มีคนบ้าๆ พยายามจะฆ่าผมอ่ะ
Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
อ้าว
Look,
ล้อกูเล่นปะเนี่ ย
like I said, we've had several missing persons,
อย่างที่ผม บอกอ่ะ มีคนหายไปเยอะ เลย
and I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
Right.
โอเค
I'll tell you whatever you want.
All right,
โอเค
that's more like it. Now,
เราจะบอกทุกอย่าง ที่เขาอยากรู้นะ
meet me in the garage.
ครับ
We'll talk there.
ไปเจอผมที่โรงรถ
Hey, wait. You gotta give me your gun.
เอาปืนมาให้ผม
<laughs> You must have lost your mind.
มึงบ้าไปแล้วเนี่ย
Look,
ฟังนะ
officer.
คุณเจ้าหน้าที่
Deputy.
Deputy
Right. Deputy.
คุณ Deputy
Do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
อยากจะเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตกูไหม เอามา
A fucking pocket knife?
Here,
มีดพกเนี่ยนะ
take it.
เอาไป
That's all you're gonna get.
นี่แหละ
Now go,
ไป
garage, now.
ที่โรงรถเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ย
What am I gonna do with a knife?
นั่นน่ะดีเอามีดมาให้กูเพื่อนี้นะเปล่า มีกระสุนปืนแต่ไม่มีปืน ไหนวะกาลาชนี่ไงทุกคน F ตัดดู มึงอย่าโดนเล่นงานนะเว้ยคุณตำรวจ กด F ปั๊บ เปิดแล้วครับทุกคน ไหนดูสิ สวัสดี
We gotta get the fuck out of here.
เฮ้ย เราต้องออกไปจาก ที่นี่
First, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
มึงต้องบอกกูก่อนว่ามึงมาทำอะไรตรง
Me?
นี้
What about you?
No, it's my job.
แล้วคุณล่ะ
Won't you do your job and tell me?
มันคือ งานกู
Answer my question.
ตอบ คำถามกู
You're not gonna believe me if I told you.
Try me.
คุณไม่เชื่อผมแน่ถ้าเกิดผมบอกคุณอะ
Put that door back. Put that door back.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงทำอะไร
I'm gonna kill every one of you.
เอ้าเดี๋ยวนะมันไม่เป็นไรเลยทุกคนมันไม่เป็นไรเลยทุกคน ชิบหายละชิบหายโอ้ เชื่อตำรวจมีปืนปะเนี่ยสวย อ้า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยมันตายยากจังวะทุกคน ไว้ฟันไม่โดน อ้าว
Fuck you and the horse you rode in on.
เชียร์แล้วทุกคน เชียร์ละมีกระสุนปืนให้กูป่ะน่ะ อ้าวมันไปไหนเนี่ยทุกคนอ้าวแล้ว มึงอะเดินไปไหนมึงเดินไปไหนมึงเดินไปไหน โอ้โหไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วทุกคน มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
You kill me, and I just go right.
อ๋อสเปซเพื่อป้องกันนะครับ เฮ้ยกุญแจรถทุกคน เชียละ มึงไปไหน
Better start running, boy.
เฮ้ยทุกคนมาขับรถได้ด้วย มึงบ้าไปแล้วแจ็คแจ็คมึงบ้าไปแล้วแจ็ค เช็ดเลือดก่อน ไม่มีกระสุนปืนเลยอ่ะเอ้ยนั่นไงทุกคนกล่อง
I'm gonna get you.
แจ็คลงมานี่แจ็ค กูไม่มีปืน อะไรวะกูได้อะไรมาวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คุณตาย แม่งเอ้ยทำไมมันตายยากจังวะทุกคน หรือว่าเราต้องชิ่งขึ้นรถก่อนวะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราชิ่งขึ้นรถก่อนทุกคน ชิ่งขึ้นรถก่อน
Fuck it! I'm gonna kill every one of you.
สตาร์ทรถ อะไรวะ อ๋อปล่อยเกียร์ เออ เออ มึงมานี่แจ็ค มึงมานี่แจ็ค แจ็คมึงตายหาได้แจ็คกูบอกเลย
Mother!
โคตรแรงทุกคนโคตรแรง อ้าวมันหายไปไหนวะทุกคน อ้าว เฮ้ย
Ah, shit!
เชี่ยละ
Nice car!
เชี่ยละเชี่ยละทุกคนเชี่ยละเชี่ยละ มึงไปเรียนขับรถมาจากที่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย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 
Let's finish this, you and I.
ไม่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  ไม่ไม่
I'm gonna take you for a ride. No, no.
ไม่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  ไอ้เหี้ย มันตายทุกคนผมไม่ตายหรอกมั้ง เออกูไม่ตาย เกือบ โอ้โห เอ้า ตกลงมาตายจริงวะน่ะ ผมว่ามันไม่ตายหรอกทุกคนมันบอกว่ามันตายมันก็จะฟื้นคืนชีพมาใหม่ ไอ้เหี้ยตายยากตายเย็นจริงๆฮะ ปืนนะทุกคน ไม่แล้ว เฮ้ย What the fuck
Oh boy! Now look what you...
ไม่ต้องพูด เออ เออ ไอ้เหี้ยไม่เกียมเลยทุกคน แจ็ค โอ้ เฮ้ยใครเปิดเลยมาวะ แตกแล้วนะทุกคนแจ็คอะไม่เกียมซะขนาดนี้สวัสดี ไปก่อนนะ ตู้ไปดูตู้ก่อน ยานะทุกคน เฮ้ยปีนได้ปะ อ้าวปีนไม่ได้เหรออ๋อปีนได้ เฮ้ย มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
Attention, boy. You're about to see something wonderful.
ยิงแม่งอ้าวมันยิงเองเหรอทุกคน มันยิงเองว่ะเอาแล้วกูไปกดใช้ยาเพื่ออะไรวะเนี่ย แม่ง มันไม่ตายหรอกทุกคนเชื่อผมดิ เดี๋ยวก็คืนชีพมาใหม่ ผลักนะ อ๋อไม่ได้ผลัก โอ้ my god บ้าบอจริงๆครอบครัวนี้ อึบ มาแล้วทุกคน เราต้องไปไหนวะ ไอ้เหรียญอะเหรียญทำอะไรวะ เราต้องไป ที่ทางห้องโถงหลักให้ได้เอ้ยสมุนไพร คอมไบ อ๋อไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ เอานี้ไปดิ ไม่ได้ ไม่น่ามีใครโทรมาแล้วแหละ เนี่ยทุกคนผมจะไปหาอะไรมาวะ อ๋อมันน่าจะเป็นตัวม้าใช่ไหม โอเค อยู่ตรงไหนวะ หรือว่าอยู่ตรงรูปอันเมื่อกี้วะ ที่กูเลื่อน ชั้นวางของอ่ะ ใช่ปะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน เอามาเอามาเอามา โอเคทุกคนได้แล้ว ไป ไป อึ๊บ นี่ เย็ดกลไกว่ะ ไป เปิด เปิดดิ โอ้โห บ้านโคตรใหญ่ทุกคน มีพัดลมด้วยแฮะ นี่คือ ยิงชั้น ยิงชั้น ได้ โอเค ได้ achievement นะครับ ดินปืนทุกคน เอามาทำไมวะ เหรียญ เหรียญเอาไว้ทำไมวะ เฮ้ย โซอี้
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
พ่อเลยเหรอ
He used to be.
เขาจำเป็น อ่ะเอ้ยฉันขอโทษนะ
I'm sorry, but
แต่เขา
he's dead now.
ตายแล้วอ่ะ
You just might be able to pull this off.
What?
ด
Pull what off?
ึงอะไรอ่ะ
There's something I need you to do, but I can't explain it right now.
ฉันมีอะไร อยากให้เธอทำอ่ะ
You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
แต่ อธิบายไม่ได้แล้ว
Okay.
มีกุญแจ อยู่
I'll be in touch.
เดี๋ยวฉันจะติดต่อไป มันมีกุญแจอยู่นะครับ ที่แบบว่าจะ โอ้โห อย่าบอกนะว่ากูต้องหาหัวหมามา3อัน ฟัก เฮ้ย คล็อก ทุกคน ผมว่าน่าจะเอาไปใส่ตรงนั้นได้ อันนี้คือ ก็เป็นข่าวคนหายตัวไป 20 คนนะครับ ใน2ปี นั่นแหละ แต่ตอนเนี้ยเราจะไปเปิด เราจะเอาอันนี้ไปใส่นาฬิกากัน ไปดูว่ามันจะมีกลไกอะไรไหม นี่มาแล้ว ปึ๊บ โอ้ย หัวหมาว่ะ เย็ดเข้ เอาเรื่อง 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 ปึ๊บ นี่หัวหมา โอเค โอ้โห อันนี้ก็มีห้องแมงป่อง อันนี้อะไรวะน่ะ โปรเจคเตอร์ อ๋อ กูต้องหา แบบว่ารูปปั้นเหยี่ยวมาใส่ใช่ไหม แล้วก็ฉาย โอเค ไอ้ปืน ลูกซอง เฮ้ย เอ้า ล็อก อะไรวะ แล้วกูจะออกไปไงอ่ะ ชิบหายแล้วทุกคน ผมจะออกไงวะ ต้องเอาปืนใส่ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ มาดูชั้น2ครับทุกคน มีรูปนะ ก็เอเวอรีน 2 มิถุนายน ปี 2014 นะครับ อันนี้ไม่ได้ เอ้ย ใช้เหรียญได้เปล่า ไม่ได้ อุ้ย ปืนลั่น ไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ เอ้า ยาย กูยิงยายได้ปะเนี่ย ไม่ได้นะทุกคน ยายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ ไหนลองเปิดเข้าไปห้องนี้ดิ ยายอยู่ตรงไหนแม่งชอบมีเรื่องตรงนั้นทุกทีเลย มันจะเป็นหมวกของพ่อนะครับ shit นี่อะไรใช้อะไรวะ ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย ไอ้เหี้ยเงียบจัดเลยทุกคน โอ้โห ลมแรง ลมแรง เฮ้ย เสียงใครวะ อีคุณแม่ใช่ไหมน่ะ สวยกระสุนปืน ปิกล็อก อ้าว ปิกล็อกกูไปไหนอ่ะ ปิกล็อกผมหายทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้อยู่ดีก็สว่างวะ มึงคือใครเนี่ย <laughs> โอ้ย สวยทุกคน จะได้คราฟยา ห้องนี้เปิดได้เปล่าห้องน้ำ save แล้ว ถ้าเกิด save แล้วต้องมีเรื่อง ปล่อยน้ำนะครับ เอ๊ะ มีอะไรข้างในด้วย wooden อันนี้น่าจะได้นะครับ เอาไปใส่เหยี่ยว แล้วก็กระสุนปืน เยี่ยว ปิดไว้ก่อน โอเคทุกคน ได้มาครบละ ห้องนี้ เฮ้ย มึงยังไม่ตายเหรอแจ็ค
Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying.
โอ้โห มึงไม่ตายได้ไงวะเพื่อน ชิบหายละ ชิบหายละทุกคน ชิบหาย ละ
My little girl has given us a gift.
มึงมา มึงมา จู้กับกูมา
And this gift is with me always.
โอ้โหย
As you can see,
เฮ้ย มึงวิ่งได้ด้วยเหรอ
only part of her gift.
เฮ้ย เดี๋ยวโน้ต
Which in a word means
เพื่อน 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 เพื่อนขอร้อง
you're fucked!
ขอร้องเพื่อน อุ้ยมันฟันแล้วทุกคน มันฟันละ มันฟันละ ปิดสัตว์ เดี๋ยวกูขอไป ซ่อนตัวอยู่นี่ก่อน ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
You can't hide from me.
แม่งเอ้ย โอ้โหไม่ตายว่ะทุกคน ทำไงวะ โอ้ย ตายยังเนี่ย ตายแล้วทุกคน อ้าว เออ สวย กูว่ากูจะไม่รอดซะแล้ว โอเค ทุกคนมาห้องนี้นะครับ ใช้ได้เปล่า ได้ นี่ไง ให้เป็นรูปเหยี่ยว โอ้โห ยังไงวะ เฮ้ย มันอันเนี้ย นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้วยัง โอเค สวย ได้แล้วครับทุกคน เป็นห้องลับว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
Who builds this shit?
ใครสร้างที่นี่วะเนี่ย โอ้โห กูจะโดนปะเนี่ย อุ้ย มีห้องลับนะครับ ยา เกียร์คอมไบกัน กระสุนปืน ห้อง เปิดไม่ได้เหรอ ห้องอีกา มีด อันนี้ก็ต้องใช้ล็อกปิกแหละ เหรียญ มีอะไรตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ วันหยุดของสามีและภรรยานะครับ สามีอ่ะ ตัวสามีอ่ะ ได้ประสบความสำเร็จเป็นครั้งที่ 12 ของเขา โชคไม่ดีเลยที่ภรรยาไม่ค่อยดีนัก เราก็เลยต้อง จัดการเธอ วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ สาว3คนจากมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ พวกเขาเน่าเปื่อย ลูคัสแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย ก็วันที่ 13 สิงหานะครับ คนไร้บ้านนะครับ กลายร่างใน 3 วัน เป็นครั้งที่ 13 ของเขา อ๋อ ประสบความสำเร็จครั้งที่ 13 ใช่ไหม What the heck กลายร่างเป็นอะไรวะ ไอตัว แบบว่าไม่มีวันตายเหรอ ดูเหมือนว่าเด็กจะวาดนะ เมียนะครับ วัด เมีย เมียกลัวเหรอ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย อีใหญ่อย่างสัตว์เลย
What the?
เฮ้ย What the fuck คืออะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ที่อะไรเนี่ย อี what the fuck ห้องแมงป่องนะครับ เปิดไม่ได้ ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เปิดดูดิ อ๋อ อันนี้คือ อ่านดูดิ ถึงคุณคอสนี่ ไอ้พวกบ้านั่นน่ะกำลังตามหาฉันอยู่แต่บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณหนีได้ ที่เพื่อจะหนีอ่ะคุณต้องหา รูปร่างที่เหมือนหัวหมานะครับ ฉันเห็นอันนึงอ่ะอยู่ห้องใต้ดินไปเอามาเลย แล้วกุญแจจะอยู่ที่นั่น โอเค ห้องใต้ดินอันนึงนะ save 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 เลย โอ้ ก็ พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนวันนี้เหนื่อยมากแล้วนะครับ เจ็บคอนะครับ แบบว่ามีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้นะครับ แจ็คฆ่าไม่ตายสักทีนะครับ ไม่รู้ว่ายังไง แล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่มาด้วยนะครับ ตัวดำนะครับ ก็ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้น ต้องติดตามดูนะครับ ซีรีส์นี้สนุกมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ